โอ้ยเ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 อ้ย โพดโพบอกโมบักเตียง
เอา
โอ้หัก
เห็ดเหลืองที่ใส่ด้วยกัน
นี่ มันสดด้วยนะไม่ช้ำเลยด้วย เพราะพวกที่ช้ำมัน พวกก้อนมากกว่าหนานี้มันซ้ำมันตายลงไปหมดแล้วนะทุกคน ใหญ่มาก งามมาก โพรดผูเอา พี่ทุกคน บ่เห็นนะ ใต้หญ้ามอดไหม
เดี๋ยวถ้างั้นเอาให้อนิจา โลนึงดีกว่า
สวยมันสวยคณะนี้สวยมากจริง